สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็อาจจะดูแปลกสักนิดนึงที่เราจะต้องเริ่มเรื่องราวอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอลกับข่าวการย้ายทีมซึ่งอาจจะอยู่นอกเหนือจากความสนใจของอาร์เซนอลแต่ว่ามันจะกระทบต่อโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลอย่างชัดเจนแล้วก็น่ากังวลนะครับนั่นก็คือความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้อัปเดตว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ปล่อยตัวนักเตะอย่างแจ็คกรีลิชออกไปเล่นกับเอเวอร์ตันนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นดีลแบบยืมตัวแต่ว่ายังไงก็ตามพวกเขามีโอกาสเสียซาวินโญ่ไปให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์เช่นเดียวกันนะและนั่นก็ไม่แปลกใจถ้าจะมีข่าวว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจที่จะดึงเอาโรดิโก้จากเรอัลมาดริดซึ่งก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายลำดับท็อปๆของอาร์เซนอลที่จะดึงเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าเรื่องที่ทำให้เกิดความน่ากังวลในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับโรดิโก้แต่ว่าเป็นการที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังจะได้ตัวดอนนารุมม่าผู้รักษาประตูคนเดียวที่ติดหนึ่งในสามสิบรายชื่อที่เข้าชิงรางวัลบัลลงดอร์จากผลงานฤดูกาลที่แล้วที่พาปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเอิงแล้วก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปครองได้ซึ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับปารีสแซงต์แชร์แมง ได้แสดงความชัดเจนว่าพวกเขากำลังจะใช้ชีวิตโดยไม่มีดอนนารุมม่าในฤดูกาลหน้านะครับหลังจากส่งชื่อนักเตะเพื่อเล่นในรายการยูเอฟ่าซูเปอร์คัพท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเป็นการนำเอาแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยมาแข่งขันกันโดยดอนนารุมม่าเนี่ยไม่มีชื่อในทีมชุดนี้นะครับและเจ้าตัวก็เพิ่งจะประกาศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าจะย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งก็แน่นอนนะครับบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกที่เป็นคู่แข่งในการแย่งแชมป์กับอาร์เซนอลและก็มีปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยหลักๆเลยก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้เนี่ยผู้รักษาประตูตัวหลักอย่างโอนาน่าเนี่ยก็ยังไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับก็ยังต้องลุ้นอยู่ว่าเกมเจอกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้เนี่ยเขาจะพร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงหรือไม่นะครับซึ่งถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็จะถือเป็นข่าวร้ายของแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามบายินเดียที่เป็นตัวสำรองลำดับแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับโอกาสไปบ้างในฤดูกาลที่ผ่านมาจากผลงานอันย่ำแย่ของโอนาน่าเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความ สามารถที่น่าทึ่งอะไรนะครับออกจะดูขาดความมั่นใจซะด้วยซ้ำนะครับมีพลาดง่ายๆจ่ายบอลเข้าเท้าคู่แข่งอะไรแบบเนี้ยก็มีให้เห็นอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็คงจะไม่อุ่นใจเท่าไหร่นะครับที่จะก้าวเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ด้วยการใช้ไบยินเดียหรือไม่ก็โอนาน่าเพราะฉะนั้นการได้ดอนนารุม่ามาเนี่ยก็จะเหมือนกับการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะว่าคงไม่มีใครคิดว่าจะไปสามารถดึงเอาผู้รักษาประตูระดับผู้ท้าชิงบัลลงดอร์ของฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างดอนนารุม่าเนี่ยเข้ามาร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับส่วนใหญ่ก็คาดว่านักเตะจะต่อสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ตามข่าวบอกว่ามีปัญหากันเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับซึ่งนักเตะก็รับค่าเหนื่อยอยู่ราวๆ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าข้อเสนอใหม่ที่หยิบยื่นให้กับเขาได้พิจารณาเนี่ยก็ไม่ถูกใจนะครับก็ทำให้ตกลงกันไม่ได้สุดท้ายก็ตัดสินใจแยกทางกันตอนนี้เนี่ยเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ผลักดันการไล่ล่าลายเซ็นของนักเตะรายนี้และทางฟุตบอลทรานสเฟอร์เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้คุยกับดอนนารุม่าแล้วและทางฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยก็ยืนยันเรื่องนี้นะครับซึ่งทางดอนนารุม่าเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับกับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งก็บรรลุข้อตกลงกันตามคาดแต่ว่าปัญหาจะอยู่ในส่วนของระหว่างสโมสรที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยต้องการค่าตัวของนักเตะรายนี้ราวๆสักห้าสิบล้านยูโรนะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กำลังพยายามเจรจาต่อรองให้ได้ราคาที่น้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้ก็ด้วยความที่สถานการณ์มันค่อนข้างเอื้อต่อทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรื่องของราคาก็น่าจะต่อรองกันได้มากกว่านี้เชื่อว่าอาจจะจบกันแถวแถวสามสิบล้านปอนด์บวกลบนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปเชื่อว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะได้ข้อสรุปแต่ว่ายังไงก็ตามทางฟุตบอลทรานสเฟอร์ระบุว่าก่อนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะดึงดอนนารุม่าเข้ามาร่วมทีมได้เนี่ยพวกเขาจะต้องขายผู้รักษาประตูคนเดิมอย่างเอเดอร์สันออกไปซะก่อนนะครับซึ่งตอนนี้นักเตะได้รับความสนใจจากกาลาตาซารายจากซุปเปอร์ลีกของตุรกีพูดถึงเรื่องลีกตุรกีนะครับเมื่อวานเราได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับข้อเสนออย่างเป็นทางการนะครับของเฟเนบาเช่ที่ต้องการจะดึงเอาอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไปร่วมทีมซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าซินเชนโกเองจะมีโอกาสได้เล่นในตำแหน่งเบอร์หกซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวเล่นให้กับทีมชาติยูเครนอาจจะมีแรงจูงใจมากพอที่จะทำให้ซินเชนโกตัดสินใจ ย้ายทีมออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ส่วนเลนโดรทรอสซาซึ่งซามี่ม็อกเบลระบุว่ามี plan ที่จะย้ายทีมออกไปเหมือนกันนะถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่ทำให้เขายอมรับได้นะครับโดยทางฟุตบอลทรานสเฟอร์เช่นเดียวกันนะครับระบุว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาเข้าใจว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยได้ติดต่อมาทางอาร์เซนอลนะครับเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงเอาทรอสซาไปเล่นที่วิลล่าพาร์คนะครับโดยสื่อระบุว่าการต้องการได้ตัวทรอสซาของแอสตันวิลล่าเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาก็มีการสอบถามเข้ามาในลักษณะนี้แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยอาร์เซนอลไม่ต้องการจะขายเลนโดทรอสซาออกไปนะครับแล้วก็มั่นใจว่าจะสามารถดึงให้นักเตะเนี่ยต่อสัญญากับอาร์เซนอลออกไปได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสัญญาก็ถูกหยิบยื่นให้กับเลนโดทรอสซาได้พิจารณานะครับแต่ว่านักเตะยังคงไม่จรดปากกาเซ็นสัญญาใหม่กับอาร์เซนอลออกไปตามข่าวก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับที่ทรอสซาจะยังคงไม่ happy กับตัวเลขสักเท่าไหร่และก็ยังคงรอดู option ที่จะเข้ามาให้เขาเลือกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยทางฟุตบอลทรานสเฟอร์ก็ระบุว่าสโมสรอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ให้ความสนใจที่จะดึงเอาเลนโดทรอสซาไปร่วมทีมนอกจากอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกเลนโดทรอสซาแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าอีกหนึ่งนักเตะที่อาร์เซนอลไม่มี plan ที่จะใช้งานในช่วงฤดูกาลหน้านะครับก็คือฟาบิโอ เวียร่าก็ใกล้เคียงกับการที่จะได้ย้ายไปเล่นให้กับสตุตการ์ดในเยอรมนีนะครับก็หวังว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนอกจากนั้นฟูแล่มเองก็พยายามที่จะดึงเอาริสเนลสันไปร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่จะเป็นสัญญาในลักษณะของการยืมตัวในขณะที่อาร์เซนอลอยากจะขายนักเตะรายนี้ออกไปแบบถาวรมากกว่านะครับก็ต้องดูว่าดีลต่างๆเหล่านี้จะจบลงยังไงสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวมาฝากกันประมาณนี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ